นึกถึงภาพการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ในการค้นหาชีวิตบนดาวอังคาร ที่เต็มไปด้วยความหวังมหาศาลแต่กลับต้องเผชิญกับอุปสรรค และความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่คือเรื่องราวของโครงการ ExoMars ที่แม้จะผ่านมานานหลายปีแต่ยังคงเป็นหัวข้อที่ดึงดูดใจ และเต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนที่สนใจในวงการอวกาศแต่มาดูกันว่าเรื่องราวนี้เริ่มต้นอย่างไร และทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากมาย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เลย กลับไปในปี สองพันสิบหก โครงการ ExoMars ของยุโรปได้ส่งยาน Schiaparelli EDM ซึ่งเป็นยานลงจอดทดสอบไปยังดาวอังคารแต่ภารกิจดังกล่าวกลับพลาดท่าทำให้ทีมงานต้องเลื่อนแผนการในขั้นตอนต่อไปอย่างต่อเนื่องการส่งยานอวกาศลำแรกของสหภาพยุโรปจึงยังคงอยู่ห่างไกลแม้ว่าจะผ่านไปกว่าทศวรรษแล้วก็ตาม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพ Schiaparelli EDM เป็นเหมือนยานทดสอบเล็กๆที่ถูกส่งไปเพื่อฝึกฝนการลงจอดบนดาวแดงนั้น โดยมีเป้าหมายหลักคือการทดสอบเทคนิคใหม่ ก่อนที่จะส่งหุ่นยนต์สำรวจจริงในอนาคตแต่ความล้มเหลวนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง องเล็กๆมันเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ทั้งโครงการต้องปรับเปลี่ยนแผนอย่างมากมาย ExoMars เป็นโครงการร่วมระหว่างองค์การอวกาศยุโรป ESA และ Roscosmos ของรัสเซียเพื่อค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณบนดาวอังคารตั้งแต่แรกเริ่มโครงการนี้วางแผนจะส่งยานอวกาศทั้งหมด สาม ลำได้แก่ยาน Trace Gas Orbiter ที จี โอ ที่ใช้ศึกษาชั้นบรรยากาศ ยานลงจอด Schiaparelli EDM สำหรับทดสอบการลงจอด และหุ่นยนต์โรเวอร์ Rosalind Franklin ที่จะสำรวจพื้นผิว โดยตรงแบ่งออกเป็นสองส่วนหลัก ส่วนแรก ที จี โอ จะเดินทางไปพร้อม Schiaparelli EDM ในปี สองพันสิบห้า เพื่อวิเคราะห์ก๊าซในบรรยากาศและหาจุดลงจอดที่เหมาะสมสำหรับโรซาลิน ดีแฟรงคลินในอนาคต ในขณะที่ Schiaparelli EDM จะทำหน้าที่ทดสอบระบบลงจอดใหม่ของยุโรปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจใหญ่ต่อไปและนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ การทำงานร่วมกันระหว่างสองประเทศที่แตกต่างวัฒนธรรม และเทคโนโลยีอย่างมาก แต่มาดูกันว่ามันพัฒนาไปอย่างไร ทีมงานแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ESA จัดการยานทั้งสามลำ ส่วน Roscosmos ดูแลจรวดโปรตอนสำหรับส่งยาน ที จี ยู ถูกส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบหก และ Rosalind Franklin วางแผนส่งตามในปี สองพันสิบแปด ในส่วนของ ที จี ยู ยานนี้เดินทางถึงดาวอังคารในเดือนตุลาคม สองพันสิบหก และปล่อย Schiaparelli EDM เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ โดยใช้เวลา สาม วันในการชะลอความเร็วเข้าสู่วงโคจรจุดลงจอดที่เลือกคือ Meridiani Planum ซึ่งเป็นพื้นที่ที่หุ่นยนต์ Opportunity ของ NASA กำลังสำรวจอยู่พอดีเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึง Meridiani Planum เป เห็นเหมือนทะเลทรายกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุที่น่าสนใจบนดาวอังคาร NASA จึงสั่งให้ Opportunity หันกล้องขึ้นไปมองท้องฟ้าตามทิศทางที่ Schiaparelli EDM จะลงจอดนับเป็นโอกาสครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ที่ยานบนพื้นดาวเคราะห์ต่างโลกพยายามถ่ายภาพยานอวกาศที่กำลังลงจอด แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวพลิกผันอย่างไม่คาดฝัน Schiaparelli EDM ลงจอดล้มเหลว และ Opportunity ก็ไม่สามารถบันทึกภาพได้ ESA สันนิษฐานว่า ตอนที่ยานเข้าชั้นบรรยากาศ และกางร่มชะลอความเร็วมันอาจหมุนอย่างรุนแรง จนเซ็นเซอร์วัดความสูงเสียหายทำให้คำสั่งจุดเครื่องยนต์ชะลอผิดพลาด จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายจากกล้อง HiRISE ของ Mars Reconnaissance Orbiter โดยใช้เทคนิคปรับภาพให้ละเอียดสูง Super Resolution Reconstruction พบว่ายานน่าจะตกกระแทกพื้นด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วจนถังเชื้อเพลิงระเบิดเอง เพื่ออธิบายให้ชัดเจนขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองเปรียบเทียบกับการขับรถยนต์ที่เซ็นเซอร์ จี พี เอส เสียหายคุณอาจพลาดทางและชนเสาไฟได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Schiaparelli EDM แต่มันเกิดขึ้นในระดับอวกาศที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ความล้มเหลวนี้กระทบต่อแผนทั้งหมด ทำให้ ESA เลื่อนส่ง Rosalind Franklin ไปเป็นปี สองพันยี่สิบ แต่แล้วโควิด สิบเก้า ระบาดทำให้เลื่อนเป็นปี สองพันยี่สิบสอง และสงครามรัสเซีย-ยูเครนปิดฉากการร่วมมือระหว่าง ESA และ Roscosmos จนโครงการนี้เกือบถูกทิ้งร้าง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การเมืองระหว่างประเทศส่งผลต่อวิทยาศาสตร์อย่างไร บางคนอาจโต้แย้งว่าควรหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีภายในแทนที่จะพึ่งพาคู่ค้า แต่มันก็มีข้อดีในด้านการแลกเปลี่ยนความรู้เช่นกันแต่มาดูกันว่ามันฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร ในปี สองพันยี่สิบสี่ ESA ตัดสินใจชุบชีวิตโครงการโดยจ้าง Thales Alenia Space สร้าง Rosalind Franklin ใหม่ และวางแผนส่งในปี สองพันยี่สิบแปด เพื่อถึงดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบเก้า หุ่นยนต์นี้จะสำรวจพื้นผิวเพื่อหาชีวิตโบราณ โดยใช้ข้อมูลจาก ที จี โอ ที่ก่อนหน้านี้ และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ที จี โอ ที่โคจรอยู่มานานเกือบ สิบ ปีแล้ว เป็นยานที่ทันสมัยที่สุด ในการสื่อสัญญาณระหว่างโลกกับยานสำรวจบนพื้นดาว โดยส่งข้อมูลได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เมกะไบต์ต่อวันเร็วกว่า Mars Reconnaissance Orbiter ของ NASA ถึง สาม เท่าลองนึกภาพมันเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในอวกาศ สี่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์รับข้อมูลสดๆได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น ที จี โอ ยังสร้างความรู้ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องกล้องถ่ายภาพพื้นผิวของมันเป็นหนึ่งในกล้องที่คมชัดที่สุดบนดาวอังคารและใช้ค้นหาสัญญาณชีวิตได้แม้โครงการโดยรวมจะดูซบเซาแต่โดยรวมแล้วมันเป็นภารกิจที่เพิ่มประสบการณ์และความเข้าใจเกี่ยวกับดาวอังคารอย่างมาก และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง ควรค่าไหมที่จะลงทุนต่อใน ExoMars ที่เต็มไปด้วยความล้มเหลว หรือควรเปลี่ยนไปสนับสนุนโครงการอื่น เช่น SpaceX ของ Elon Musk ที่ดูก้าวหน้า และน่าตื่นเต้นกว่า บางคนอาจโต้แย้งว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกอ หาระเรียนรู้แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรที่ควรนำไปใช้ในปัญหาบนโลกมากกว่า เรียบเรียงโดยจิศินอัศวกุล พิสูจน์อักษรสุภกิจพัฒนาพิทูล อัปเดตข้อมูลแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีรู้ทันโลกไอที และโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในรูปแบบ audio จาก เอ ไอ เสียงผู้ประกาศของไทย พี บี เอส ได้ที่ไทย พี บี เอส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิว สแลช เพจ สแลช เซนเทค รอบรู้ดูกระแสก้าวทันโลกไปกับไทย พี บี เอส ไซเทค คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ โครงการ ExoMars จะประสบความสำเร็จในที่สุดหรือไม่ หรืออาจเป็นการสิ้นเปลืองเงินทุนที่ควรเปลี่ยนไปสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมบนโลกแทน แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ เพื่อให้เกิดการสนทนาที่น่าสนใจกันเถอะ